พลังจิตคืออะไร ใครรู้บ้าง
พลังจิตใต้สำนึกหรือพลังจิตของเรานะคะมันคืออะไรนะคะมันก็คือพลังแห่งความคิดของเรานั่นเองนะคะเรามีพลังแห่งความคิดของเรานะคะที่ อยู่ในตัวเราเนี่ยค่ะที่สามารถสนับสนุนนะคะหรือ ทำให้สิ่งที่เราต้องการนะคะ เกิดขึ้นเป็นจริงได้นะคะและพลังที่อยู่ในตัวเราเนี่ยแหละค่ะเมื่อเรา ใช้มันอย่างถูกวิธีนะคะมันก็จะสร้างผลลัพธ์ให้กับชีวิตเราอย่างมากๆเลยค่ะ เราเคยคิดถึงใครบางคนไหมคะที่คิดถึงมากเลยแล้วเราไม่ได้เจอเขามานานมากเลยหายจากกันไปนานมากเลยค่ะพอเราคิดถึงเขา แล้วอีกไม่นานเราก็ได้รับข่าวเกี่ยวกับเขานะคะหรือเราอ่ะมีญาติอยู่ต่างประเทศคิดถึงเขามากเลยแล้วเขาก็ติดต่อกลับมา เห็นไหมคะ มันคือพลังจิตนั่นเองนะคะหรือเวลาที่เราแบบ ได้คุยกับคนต่างประเทศนะคะด้วยโทรศัพท์นะคะเห็นไหมเราสื่อสารการผ่านคลื่นพลังงานนะคะและพลังจิตก็เป็นคลื่นพลังงานอย่างหนึ่งเช่นกันนะคะเป็นหลักของวิทยาศาสตร์นะคะที่เราสามารถที่จะ เรียนรู้และเข้าใจได้นะคะแล้วเอาไปใช้กับชีวิตค่ะเมื่อเรารู้ว่าพลังจิตคืออะไรนะประโยชน์โทษคุณมันเป็นยังไงแล้วเราจะสามารถใช้พลังจิตเพื่อพิชิตความสำเร็จได้ยังไงเรามีวิธีการให้นะคะสำหรับใครที่ต้องการเข้าใจจริงๆว่าเราสามารถจะใช้พลังจิตได้ยังไงล่ะเห็นเขาบอกกันว่าพลังจิตเนี่ย มันใช้ตอนที่มีจิตสำนึกเนี่ย มันมีพลังเล็กน้อยมากเลยแต่ถ้า พลังจิตใต้สำนึกที่มันจะสนับสนุน มันมีพลังมหาศาลเลยมันคือคลังมหาสมบัติแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะ ว่ามันอยู่ตรงไหนใช้ยังไงนะคะก็คอร์สเรียนคอร์สนี้ค่ะจะย่อยความรู้จากท่านอาจารย์กบนะคะที่มีความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับด้านนี้นะคะท่านจะมาย่อยความรู้ให้กับเราค่ะเป็นคลิปวิดีโอนะคะอยู่ในบทเรียน199 บาทนะคะและบทเรียนนี้ก็อยู่ใน Facebook กลุ่มปิดค่ะที่ท่านสามารถที่จะเข้ามาดูย้อนหลังได้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะจัดเวลาเข้าเรียนรู้อย่างสะดวกเลยนะคะรวมทั้ง ไม่มีวันหมดอายุท่านก็จะสามารถที่จะมาทบทวนได้เรื่อยๆนะคะนี่คือสิ่งดีๆที่จะมอบเป็นของขวัญให้กับท่านนะคะใครต้องการที่จะเข้าถึงบทเรียนเรื่องของพลังจิตที่เข้าใจง่ายแล้วเอาไปใช้งานได้เลยนะคะคอร์สเรียนนี้อยากแนะนำให้ทุกท่านเข้าถึงค่ะและมนุษย์ทุกคนควรเข้าถึงคอร์สเรียนคอร์สนี้ค่ะเพื่อที่ท่านจะได้รู้ว่ายังมีอะไรที่ท่านยังไม่รู้แต่มันมีคุณประโยชน์กับชีวิตมากๆเลยนะคะนี่คือสิ่งที่อยากให้ได้ไปนะคะแล้วก็สำหรับท่านที่คิดว่าเฮ้ยมันมีแต่พลังจิตเหรอมันมีอะไรอีก ต้องบอกเลยว้าวมากๆเลยนะคะกับ10คอร์สเรียนเปลี่ยนชีวิตค่ะ ก็จะมีในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะที่ท่านจะสามารถไปพัฒนาความสัมพันธ์ขั้นเทพได้การสื่อสารก็เช่นเดียวกันค่ะท่านสามารถที่จะ ไปพัฒนาการสื่อสารขั้นเทพได้รวมทั้งเรื่องของสุขภาพค่ะรู้ทันชีวิตพิชิตความเจ็บป่วยมวลมนุษยชาติไม่จำเป็นต้องเจ็บป่วยค่ะไปเรียนรู้กันนะคะและในเรื่องของการเงินค่ะเราจะสามารถใช้พลังนะคะเราจะสร้างความมั่งคั่งด้วยพลังแห่งวาจาและความสุขค่ะจะไปเรียนรู้กันในคอร์สเรียนทั้ง10คอร์สนี้นะคะรวมทั้งท่านที่อยากสร้างตัวตนอยาก มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ ซื้อคอร์สเรียนทั้งหมดเนี่ยนะคะจาก ทีมครูระเบิดและอาจารย์กบนะคะ10คอร์สเรียนจะพิเศษให้ท่าน1คอร์สนั่นก็คือการ coaching ในคอร์สตกตะกอนออนไลน์กับท่านอาจารย์กบและทีมครูระเบิดนะคะคุ้มค่าอย่างมากๆค่ะตัดสินใจเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตรอบด้านกับคอร์สเรียนทั้งเซตนี้นะคะ990 บาทเท่านั้นเองค่ะรีบด่วนก่อนที่ราคาจะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ